และคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปกากไปเทพครั้งแรกของช่อง Bew PaKorn นะครับถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบ EP นี้นะครับสำหรับการเล่น Pet Simulator ครั้งแรกของ Bew PaKorn ไปกันเลย แต่ก่อนที่จะไปดูกันนั้นนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงตอนนี้นะครับร้าน Bew PaKorn ก็มีตัวละคร Pet Simulator ขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับหรือว่าเล่นมานานแล้วแต่ว่าทีมยังไม่ตันสักทีนะครับผมก็สามารถมาซื้อสัตว์เลี้ยงที่ร้าน Bew PaKorn ได้นะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยน่าจะมีตัวอื่นๆมาเพิ่มอีกแน่นอนนะครับร้านมารุช็อปร้านเติม Robux อันดับหนึ่งของเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นการเติม Robux แบบ ID Pass ที่ราคาโคตรถูกระบบ gift game pass ใน map ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy หรือแบบอื่นๆบริการจำหน่าย ID เกม map ต่างๆและรวมไปถึงไก่ตัน Blox Fruits หรือไก่เพชร Anime Adventure บริการกดเพชรหรือกดไอเทมต่างๆในเกม Roblox แทบทุก map สามารถเข้ามาเลือกใช้บริการเยอะแยะมากมายได้ที่มารุช็อปแปะลิงก์ให้ใต้คลิปละ และนี่คือครั้งแรกที่ผมเข้ามาใน Pet Simulator นะครับตัวละครที่ผมเลือกใช้นั้นนะครับก็เป็นตัวละครแมวแล้วก็ตัวนี้ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับเราก็เลือกไปเลยโอ้โหแต่ว่าเราแต่งตัวเป็นส้วมมาเลยพร้อมกับสัตว์เลี้ยง2ตัวของเรานะครับเริ่มแรกเนี่ยผมก็ไม่ค่อยรู้ระบบเกมสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าผมก็เห็นกองเงินกองทองอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ต้องเอาสัตว์เลี้ยงของผมเนี่ยมาเก็บเงินก่อนนะครับแล้วตอนนี้ผมสังเกตเห็นได้ว่าข้างหน้าผมเนี่ยนะครับการที่ผมจะผ่านไป area 2ได้เนี่ยผมต้องใช้เงินที่ 900 นะครับแต่ว่าตอนนี้เงินผมอยู่ที่ 400 กว่าผมอาจจะต้องรออีกสักแป๊บหนึ่งเพื่อที่จะผ่านด่านนี้ไปได้และเมื่อเงินผมถึง 900 นะครับผมก็ไม่รอช้าที่จะเปิด area ที่ 2 นะครับผมก็เดินเข้าไปเลยละกันนี่หวังว่าเราจะฟาร์มเงินได้เยอะกว่าเดิมโอ้โหเราสังเกตเห็นได้ว่า area ที่ 3 เนี่ยเราต้องใช้เงินถึง 2,500 เลยนะทุกคนอุ้ยแต่ว่าข้างหน้าเนี่ยมีเพชรให้เรารับด้วยนะเราก็ขอรับเพชรก่อนละกันนี่เรียบร้อยแล้วพอผมเปิด area ที่ 2 มานะครับทุกคนผมหันกลับไปข้างหลังเนี่ยเราก็สังเกตเห็นได้ว่าไข่ใบที่ 3 ได้ถูกปลดล็อกแล้วนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอสุ่มไข่ใบที่ 3 ก่อนละกันเพื่อที่จะได้สัตว์เลี้ยงที่ดีขึ้นนี่ครั้งแรกใช้เงินไป250ผมก็โบ๊ะเข้าไปเลยดอกหนึ่งนะครับแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าปิ้งอุ้ยเฮ้ยแล้วก็ได้เป็นเจ้านกครับผมตัวแรกเปิดมาดวงดีจัดๆเป็นนกที่โอกาสออกยากที่สุดในตู้นี้นะครับทุกคนแล้วผมก็ได้มันมาเฮ้ยผมโคตรตึงเลยครับทุกคนแล้วเมื่อได้นกมานะครับผมก็ไม่รอช้าขอฟาร์มเงินให้ได้อีก250เพื่อจะไปเปิดอีกรอบนึงนะครับทุกคนปิ้งปิ้งปิ้งเฮ้ยโอ้โหได้เป็นดักกี้นะครับตอนนี้โอ้แต่ว่าก็ยังไม่ใช่ตัวกากที่สุดนะแล้วก็เด้ตอนนี้สัตว์เลี้ยงของเราก็ครบ4ตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ผมก็มีอยู่700กว่าๆนะครับซึ่งผมจะสามารถสุ่มได้3ครั้งผมขอสุ่มเอาสัตว์เลี้ยงที่มีพลังเยอะขึ้นก่อนละกันนะครับทุกคนเพราะว่า2ตัวแรกเนี่ย damage เราแค่1เท่านั้นเองนะมันค่อนข้างกากเลยนะครับอุ้ยดักกี้เยอะจังได้ dog มาด้วยแล้วเนี่ย ได้หมาตัวเกลือสุดนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับนี่เลยตอนนี้ทีมของเราก็เรียกได้ว่าครบทีมแล้วเพราะฉะนั้นผมก็ทำการผ่านไป area ที่3เลยก็แล้วกันนะครับทุกคนและเวลาผ่านไปไม่นานนะครับทุกคนผมก็ปลดล็อกมาที่ area ที่4แล้วนะครับแต่ว่าผมสังเกตเห็นอันนี้มันตู้อะไรวะครับเนี่ยไหนขอดูหน่อยโอ้โหถ้าเกิดว่าผมใช้เพชรในการปลดล็อกตรงนี้นะครับ250ผมก็จะสามารถใส่สัตว์เลี้ยงได้เพิ่มขึ้นนี่ผมกดไปเลย1อันนะครับแต่ว่าตอนนี้เพชรเราก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนผมก็ต้องรีบฟาร์มก่อนละกันนะครับเพื่อที่จะหาเพชรมาปลดล็อกต่อนะครับทุกคนว้าวแล้วตอนนี้ผมก็สามารถเปิด area ที่5ได้แล้วเราไปดูกันเถอะว่าใน area ที่5เนี่ยมีอะไรบ้างแล้วผมก็ไม่ได้มาเจอกับ Classic Obby ไหนขอดูหน่อยสิว่าใน Classic Obby เนี่ยมีอะไรบ้างว้าฮ่าแล้วผมก็จะได้วิ่งผ่าน obby แบบนี้ผมจะโชว์ step โหดให้กับน้องๆได้ดูกันนะครับผมฝั่งนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันง่ายไปเพราะฉะนั้นผมจะโชว์ ผมจะไม่โชว์อะไรอีกแล้วเพราะผมรู้สึกว่ามันยากเกินไปเดี๋ยวเราขอไปทางที่มันง่ายกว่าก็แล้วกันนะครับทุกคนอดืออดือไอ้ส้วมของเราอดือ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 นี่ก็เป็นแค่บันไดโง่ๆแค่นั้นเฮ้ยมันไม่โง่นี่หว่าเฮ้ยถ้าเราไปสัมผัสถูกบันไดนี้นะครับมันก็จะหายไปเฮ้ยเพราะฉะนั้นเรายืนยาวไม่ได้ยืนนานไม่ได้นะโอ้อันตรายอันตรายเด้แล้วสุดท้ายผมก็มาถึงจนได้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้อะไรโบะเฮ้อได้สมุดกับลูกเบสบอลทอยบอลโง่ๆแล้วตอนนี้พอผมอยู่ที่ area ที่5เนี่ยผมกลับรู้สึกว่าสัตว์เลี้ยงของผมเนี่ยไม่สามารถที่จะตีกล่องแตกได้เพราะว่า damage มันอาจจะน้อยเกินไปเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอเก็บตังค์จากกล่องนี้แล้วเราจะกลับไปสุ่มสัตว์เลี้ยงใหม่แล้วค่อยกลับมาแก้มือก็แล้วกันนี่ตอนนี้ผมเตรียมตังค์อยู่ 20,000 มาดูกันว่าผมจะสามารถเปิดได้เท่าไหร่นี่ยิงเลยปิ้วโอ้โหส้วมแตกโว้โหโหแล้วตอนนี้นะครับเราก็ปลดล็อกไข่ได้ถึง4ขั้นเลยนะทุกคนผมก็ปลดล็อกเลยแล้วก็สุ่มตู้ล่าสุดเลยก็แล้วกันนี่วิ่งวังวิ่งวังโอ้โหได้เจ้าผึ้งน้อยตัวที่2โยโหวิ่งวังวิ่งวังอ้าวเฮ้ยเทอร์กี้ไก่งวงรอบนี้ก็ต้องตัวสุดท้ายแล้วหรือเปล่าวิ่งวังวิ่งวังอ้าวยังบีอยู่รอบสุดท้ายของ ก็ยังบีเหมือนเดิมโอเคฮ่อแล้วตอนนี้ผมก็ได้เหล่าสัตว์เลี้ยงมาใหม่ที่ damage แรงขึ้นโคตรเยอะและหลังจากนั้นเราก็จะรีบไปฟาร์มตังก่อนเลยละกันเพื่อที่จะผ่านไปใน area ถัดไปครับทุกคนเฮ้ยผมสังเกตเห็นว่าข้างล่างเนี่ยมันมี quest ด้วยนี่นาแล้วก็รับของจาก quest ก่อนนี่ได้เพชรมาเท่าไหร่ เพชรก็ยังไม่พอในการปลดล็อกสัตว์เลี้ยงนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้เราต้องปลดล็อกสัตว์เลี้ยงในราคา500เพชรนะว้าวและตอนนี้นะครับทุกคนผมก็ได้มาที่ area ที่7และตอนนี้เนี่ยมันก็ได้เสนอของมาขายให้กับผมนะครับในราคา240 Robux เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนว่าผมมี Robux หรือเปล่าเฮ้ยแล้วผมก็มี Robux ติดตัวเพราะฉะนั้นผมก็ยัดเลยก็แล้วกัน240 Robux เรียบร้อยฮ่า และผมก็ได้มีไข่ Exclusive Dragon อยู่ในกระเป๋า1ใบ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะสามารถเปิดได้ตัวไหนมาดูกันเลย open 1โจะโจะนี่ออกมาเลย dragon ย่า จากที่สุดยูนิคอร์นครับผม และถึงแม้ว่ามันเป็นยูนิคอร์นนะครับ มันก็ยังเป็นตัวละครที่โหดสำหรับตัวผมในตอนนี้ผมก็เลยจำใจต้องใช้มัน และตอนนี้ผมก็ได้ทำการกดน้ำยา boost พลังลงไป เพื่อที่จะทำให้เรานั้นตีได้ไวขึ้น โอ้แล้วผมก็มีเพชรอยู่ทั้งหมด 5,000 นะครับทุกคนตอนนี้ แล้วเพชร 5,000 ของผมนั้นแน่นอนว่ามันสามารถที่จะปลดล็อกสัตว์เลี้ยงกับผมได้ โอ้โห นี่เลยผมก็สามารถใส่สัตว์เลี้ยงได้เพิ่มแล้วนะครับทุกคนตอนนี้อยู่ที่ 7 ตัว แต่ว่าสัตว์เลี้ยง 7 ตัวเรามันยังไม่โหด เราก็ต้องไปสุ่มใหม่กันก่อน ปิ้ว นี่สัตว์เลี้ยงในตู้ใหม่เราก็สุ่มกันเลย ว้าว ได้เจ้าหมูด้วย และนี่ก็เป็นเหล่าสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของผมเองนะครับทุกคน แล้วตอนนี้ผมเชื่อว่าผมน่าจะมี damage มากเพียงพอที่จะไปฟาร์มแล้ว แล้วก็ไปลุยกันเลย และตอนนี้ผมก็มาถึงที่ area ที่ 8 เป็นที่เรียบร้อย แล้วผมก็เห็นสิ่งสิ่งหนึ่งนั่นก็คือว้าว ตรงนี้ถ้าผมอัพเนี่ยผมรู้สึกว่าผมจะสามารถเปิดไข่ได้เพิ่มนะครับทุกคนผมก็ซื้อไปเลยในราคาไม่ค่อยแพง และนี่ผมก็ได้ปลดล็อกเป็น rank 2เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน และสิ่งที่ผมได้ใน rank 2นั้น ผมก็สามารถซื้อไข่ได้เพิ่มนะครับ โอ้โห นี่เลย ตอนนี้ผมก็สามารถสุ่มไข่ได้แล้ว 5 ตัวด้วยกันนะครับ แต่ผมจะกลับไปที่ area ตรงนี้เลย เพราะว่าเราจะต้องมาปลดล็อกสัตว์เลี้ยงที่เราจะสามารถใส่ได้ โอ้โห ตอนนี้ผมก็สามารถใส่สัตว์เลี้ยงได้ทั้งหมด 9 ตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าผมจะขอกลับไปฟาร์มก่อนละกันค่อยผสมตัวใหม่ และเมื่อเวลาผ่านไปไม่นานอีกเช่นเคย ผมก็สามารถปลดล็อกไปที่ area 10 ได้แล้ว แล้วพอมาที่ area 10 ตรงนี้คืออะไรอย่างนั้นหรือ อ๋อน่าจะเป็นการรวม 10 ตัวแล้วก็เพื่อทำเป็นตัวโกนั่นเองนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมก็ไม่มีนะ แล้วก็พอมาที่ area 10 นะครับ ผมรู้สึกว่าสัตว์เลี้ยงที่ผมมีตอนนี้เนี่ยแทบจะตีไม่เข้าเลย เดี๋ยวผมอาจจะต้องเก็บตังค์สักนิดหน่อยแล้วก็กลับไปสุ่มตัวใหม่ละกันนะครับทุกคน แล้วตอนนี้เราก็เก็บตังค์ได้ 750,000 โดยประมาณ เราก็กลับไปสุ่มก่อนก็แล้วกันจู้ ว้าวปลดล็อกโคตรเยอะครับทุกคนรอบนี้เราก็มาปลดล็อกแล้วก็สุ่มกันเลยโอ้ยสุ่มได้ทีละ2ด้วยเอาเรื่องอ่ะเออได้เป็ดเรียบร้อยครับทุกคนผมสุ่มแค่2ครั้งตังค์ผมก็หมดเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่าผมก็ได้เจ้าเป็ดมา2ตัวนะครับ เราก็จะกลับไปที่ฟาร์มของเราเลยละกัน พอเราได้เจ้าเป็ดมานะครับเราก็ตีเร็วขึ้นนิดหน่อยนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ดีมากพอนะแต่ว่าตอนนี้เราต้องรีบเก็บตังค์ก่อนละกันเพื่อที่จะไปสุ่มตัวให้ครบนะครับทุกคนว่าแล้วตอนนี้ผมก็มีเกือบ3แท่งทองแล้วผมขอกลับไปสุ่มใหม่ก่อนเลยละกันนี่ข้ากลับมาแล้วสุ่มไปเลย5อันเจ็บเจ็บจุกจุกเฮ้ยมีตัวใหม่มาด้วยทุกคนแต่ว่าเป็นตัวกรากเหมือนเดิมแล้วขอสุ่มอีกครั้งหนึ่ง3ใบเฮ้ยมีตัวโหดสุดด้วยดากอนเอาเรื่องจัดและตอนนี้ทีมผมก็เริ่มแข็งแกร่งขึ้นมาแล้วเราก็ไปฟาร์มกันต่อเลยว้าฮ่าฮ่าแล้วทีมฟูของเราก็กลับมาอีกแล้วตอนนี้ฟาร์มได้โคตรไวเพราะว่าเราตีแรงนั่นเองนะครับและสุดท้ายผมก็ปลดล็อกไป Area 11 ได้สำเร็จไปกันเลยพอมาถึงผมก็ได้เห็นว่าการที่จะไปขั้น12นั้นผมต้องเก็บถึง15ทอง ซึ่งมันยากมากสำหรับผมในตอนนี้ผมก็ได้แต่นั่งรอครับผมและผมก็ได้ปล่อยให้เวลาล่วงเลยไปนานแสนนานนะครับทุกคนซึ่งผมเนี่ยได้เก็บทองไว้โคตรเยอะเพื่อที่จะผ่านด่านนะครับนี่เลยเราก็จะมาผ่านด่านกันรัวๆเลยนะครับทุกคนเฮ้ยแต่ผมสังเกตเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมีอะไรก็ไม่รู้นะครับซึ่งเป็นที่ให้เราเนี่ยวิ่งผ่านไปอย่างนั้นเลยงั้นผมก็ขอวิ่งดุกดิกดุกดิกผ่านไปเรื่อยๆเลยก็แล้วกันนะครับนี่เลยผ่านชิวอัดเพื่อ เมื่อเรารู้ว่าจุดสีแดงมันไปไม่ได้นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นผมก็จะเลือกที่จะเลี้ยวขวาแล้วก็จะเลี้ยวขวาก็ไม่ได้เมื่อเรารู้ว่าเลี้ยวขวาไม่ได้แล้วนั้นนะครับทุกคนเราก็จำเป็นที่จะต้องเลี้ยวซ้ายเพื่อที่จะเดินตรงไปข้างหน้าแล้วผมก็จะใช้วิธีวิ่งตรงอย่างเดียวในการผ่านด่านและรอบนี้เราก็จะมาเริ่มใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนเราใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วรอบนี้ผมเชื่อว่าถ้าผมเลี้ยวขวาผมน่าจะไม่ตุยเป็นอันขาดนี่เลยเป็นยังไงล่ะโอ้โหโคตรชิลคือมาดูกันว่าเราจะสามารถผ่านได้เลยไหมในรอบนี้อีกนิดเดียวเท่านั้นนี่ไงโยโฮโฮผ่านได้แล้วเราก็จะมาผ่านด่านที่เราเนี่ยฟาร์มไว้ตั้งนานไว้เลยละกันนะครับทุกคนนี่โอ้โอผมยังไม่ได้ซื้อไอ้ตัวนี้นี่หว่าเพชร speed แล้วก็พอผมมาที่ area 13 นะครับผมก็เห็นอะไรไม่รู้นะมันให้เราเนี่ยรวมเพื่อที่จะเป็นอันที่ใหญ่ขึ้นนะครับผมนี่เลยโอ้โหผสมน้ำยาคือผสมมาแล้วเนี่ยผมก็ขอใช้หน่อยละกันสักนิดสักหน่อยนะฮะนี่เลยน่าจะเพิ่มเงินด้วยหรืออะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าเราปลดล็อกไปที่ถัดไปเลยละกันนะครับทุกคนและตอนนี้นะครับผมต้องใช้ถึง200ทองนะในการที่จะผ่านไปด่านถัดไปได้นะครับทุกคนซึ่งผมผ่านไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับหรือว่ามันต้องใช้เวลานานอย่างแน่นอนนะผมก็จะทำการฟาร์มนิดนึงนะครับทุกคนเพื่อที่จะมีตังไปเปิดตัวใหม่นั่นเองนะครับจะได้เอาตัวใหม่เนี่ยมาฟาร์มในด่านนี้ชิวๆนะครับทุกคนเราก็กลับไปที่บ้านกันเลยยิงปิ้ว แบชเฮ้ยมีของให้รับด้วยและตอนนี้ก็เหมือนเดิมครับตู้ใหม่ได้ปลดล็อกไปหลายตู้เลยเราก็จะมาที่ตู้นี้โอ้โหสัตว์เลี้ยง 3% เป็นอะไรที่โคตรเท่เพราะฉะนั้นผมก็หวังว่าจะได้มันมาครอบครองนะครับโอ้โหสุ่มได้แค่3ครั้งเรียบร้อยไอตาเดียวก็มาวะเฮ้ยแต่ข้อดีก็คือผมได้ 16% มาถึง2ตัวเลยนะครับและตอนนี้เนี่ยพลังของทีมผมก็เพิ่มขึ้น ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่เราก็กลับไปฟาร์มกันเหมือนเดิมเลยดีกว่าครับทุกคนยูฮู ยูฮู และตอนนี้เวลาก็ได้ผ่านล่วงเลยไปอีกแล้วผมก็สามารถเปิด Area 15 ได้นะครับทุกคนนี่เราก็จะไปบุกที่ Area 15 เลยในส่วนของ Area 15 เนี่ยก็ไม่มีอะไรแต่ผมก็คิดว่าผมควรที่จะมีทีมที่แข็งแกร่งกว่านี้เพราะฉะนั้นผมจะขอกลับบ้านก่อนนะครับไปสุ่มสัตว์เลี้ยงใหม่นั่นเองนะครับทุกคนนี่เลยเราก็สามารถเปิดได้ทั้งหมด5อันนี่วิ่งวังวิ่งวังโอ้ได้แมวมา1ตัวรู้สึกว่ารอบนี้ผมค่อนข้างที่จะเกลือนะครับเพราะฉะนั้นผมขอแก้มือหน่อยละกันนี่โอ้มีเห็ดล้วนๆเลยเกลือจัดและตอนนี้ทีมของผมก็เต็มไปด้วยเห็ดนะครับทุกคนแล้วผมก็จะใช้เห็ดเนี่ยฟาร์มยาวๆก่อนเลยละกันผมคิดว่าผมจะลงหลักปักฐานอยู่ที่นี่สักพักหนึ่งนะครับทุกคนเพราะว่าผมอยากที่จะฟาร์มรวดเดียวแล้วก็ผ่านไปหลายๆ area นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง AFK นะครับผมสายขยันและตอนนี้ผมก็ได้ปล่อยเวลาให้มันล่วงเลยไปอีกครั้งหนึ่งนะครับจนผมมีเงินแบบเหลือๆที่จะเปิดด่านใหม่นะครับทุกคนนี่เราก็จะเปิดด่านใหม่ไปรัวๆเฮ้ยเดี๋ยวขอดูหน่อยตรงนี้มีอะไรตรงนี้ก็จะมีการรวมสมุดนะครับแต่ผมขอลองรวมดูหน่อยละกันว่าจะได้อะไรช่างมันละกันนะครับผมยังใช้ไม่เป็นเท่าไหร่นะแล้วตรงนี้นะครับผมเราก็ต้องใช้เงินอีกแล้วใช้ไปเลยแล้วตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ Area 17 ผมก็สามารถผ่านไปได้อีกนะทุกคนเราก็ผ่านไปเลยก็แล้วกันไม่พูดเยอะจนตอนนี้นะครับที่ผมมาอยู่ที่ Area 18 นะครับผมก็เจอ obby อีกแล้วนะครับเราก็เข้ามาดูหน่อยแล้วกันว่า obby นี้เนี่ยมีอะไรให้เราทำโว้เฮ้ยมีให้ผ่านเนี่ยถือดูยากจังเลยครับทุกคนเพราะว่าผมมันตัวใหญ่เกินไป เราต้องใช้สติให้มากกว่านี้ในการผ่าน obby ตรงนี้นะครับทุกคนและผมก็ตายย้ำๆซ้ำๆเช่นเคยแล้วผมตายอีกรอบนึงเนี่ยผมจะพอแล้วนะทุกคนเพราะว่ามันไม่ไหวแล้วนะครับโอ้โหผ่านยากจัดแล้วมองยากมากด้วยครับเพราะว่าเรามันตัวอ้วนนะฮะโอ้เย่แล้วผมก็ผ่านสระน้ำมรณะมาจนได้นะครับแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมต้องวิ่งหนีหินผมต้องวิ่งหนีหินครับทุกคน ช่วยกูด้วยหลบก่อนมีที่หลบนี่เป็นไงล่ะดูหนัง adventure มาเยอะไงล่ะ ที่หลบที่หลบต่อไปอยู่ไหนที่หลบต่อไปอยู่ไหน แล้วเราต้องเริ่มใหม่เลยเหรอ เดี๋ยวผมมาแล้วกันนะครับทุกคนค่อยว่ากันใน EP หน้า แล้วผมก็นึกขึ้นได้ว่ามันมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมทำเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมมีเพชรแล้วนะครับ นั่นก็คือมาที่ area ที่ 4 นะครับ แล้วก็มาปลดล็อกสัตว์เลี้ยงนะครับ ทุกคนนี่ผมก็สามารถใส่สัตว์เลี้ยงเพิ่มได้อีก 1 ตัวนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาสุ่มสัตว์เลี้ยงเพิ่มทำให้ทีมเรานั้นแข็งแกร่งขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนนี่ โอ้ผมสามารถเปิดตู้ที่ 25 ได้แล้วครับทุกคน 3 ใบโบะโอ้โหสิงโตล้วนครับอ้าย แล้วพอผมได้สิงโตมาผมก็รู้สึกว่าทีมผมยังเฟี้ยวไม่พอ ผมก็ขอแมวดำอีกเพิ่มอีก1ตัวละกัน <laughs> และหลังจากนั้นเราก็จะไปผ่านด่านกันเหมือนเดิมนะครับทุกคน และตอนนี้นะครับผมก็กลับมาที่ Area 18 กันเหมือนเดิมนะครับทุกคนแล้วผมคิดว่าผมจะ AFK อยู่ตรงนี้นะครับจนผมคิดว่าผมสามารถไปได้อีกสัก 3 4 หรือ 5 ด่านเลยละกันเดี๋ยวผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนเอาละ AFK กันเลยเดี๋ยวกลับมาไปกัน และเวลาก็ล่วงเลยไปแบบนานมากๆแล้วนะครับทุกคนจากที่ใช้ทองเปิดประตูแค่ 5.5K นะครับผมมีถึง 500 กว่า K นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็จะทำการปลดล็อกประตูไปเรื่อยๆเลยก็แล้วกันนะครับตอนนี้โอ้โหแล้วก็มีด่านตกปลาว่ะทุกคนเดี๋ยวผมค่อยเข้าไปดีมั้ยเนี่ย <laughs> เฮ้ยไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาอันนี้คือซื้อผลไม้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ซื้อไว้หน่อยละกันนะฮะถึงเราจะไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์ยังไงนะครับนี่เราก็จะเปิดไปแล้ว area ที่ 20 ผ่านไปนะครับทุกคนที่ 20 เนี่ยมีอะไรเอ่ยอย่างนั้นเหรอเราลองเอาตัวละครอ๋อเอาตัวละครไปย่อยอย่างนั้นเหรอครับทุกคนถ้าจะเอาตัวละครไปย่อยเนี่ยผมว่าตัวนี้น่าจะย่อยได้นะนี่ครับลองย่อยดูซิมันจะได้อะไรเอ่ยโอ้ใช้เวลา 6 ชั่วโมงเลยนะฮะแล้วก็โอ้โหมีข้อเสนอใหม่สุดคุ้มซึ่งผมไม่มี Robux แล้วนะครับผมก็ไม่เติมละกันเราก็มุดลงไปที่ area 5 21 เลยละกันนะครับผมก็ได้เข้ามาที่ใต้น้ำแล้วนะครับทุกคนตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวเรามาหารับของอะไรที่ใต้น้ำนะครับแล้วก็เงินเราพอเราก็ปลดด่านไปเลย area 22 ไปอย่างรวดเร็วแล้วก็ผ่าน area 23 ไปอย่างรวดเร็วเฮ้ยเดี๋ยวจะว่าลืมซื้อไอ้นี่วะนี่เลยเราจะปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าเรานะครับอันนี้ก็น่าจะเป็น obby อีกแล้วซึ่งให้ผมทำอะไรผมก็ไม่รู้เช่นเดียวกันนะครับนี่เลยผมก็ได้แต่ลอยไปเรื่อยๆส้วมที่อยู่ใต้น้ำแบบนี้ขี้มันจะกระจายหรือเปล่าวะเนี่ยทุกคนอ๋อเราต้องมาเก็บอันนี้ให้ครบ31ชิ้นหรือเปล่านะครับน่าจะใช่นะทุกคนนี่ผมก็เก็บไอ้วงนี้ให้ครบก่อนก็แล้วกันนะครับแล้วมาดูกันว่าผมจะได้เป็นอะไรกันนะนี่วงสุดท้ายเรียบร้อยครับผมได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ออกมาเลยละกันนะฮะ <laughs> เพื่อที่จะมาผ่านด่านถัดไปโอ้โหด่านถัดไปใช้เงินโคตรเยอะครับทุกคน แต่ว่าตอนนี้สัตว์เลี้ยงของผมเนี่ยตีอะไรไม่ได้เลยครับเพราะว่ามันแข็งแรงมากนะครับทุกคนดูสิตีหลักร้อยแต่ว่าไอเนี่ยเลือดหลัก 2M เลยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็รู้ตัวเลยนะครับว่าผมต้องกลับบ้านไปสุ่มตู้ใหม่นั่นเองนะครับทุกคนปิ้ว โอ้โหแล้วพอผมกลับบ้านมานะครับก็มีตู้ใหม่โคตรเยอะเลยนะครับผมก็จะทำการสุ่มมันไปเลยเจ้าเห็ด3หัวกดไปเลย5ชิ้นฟิงอ้าวเห็ด3หัวอยู่ไหนครับรอบที่2ครับฟิงอ้าวปลาหมึกรัวๆเลยครับมันคือปลาหมึกใช่ไหมเนี่ยว้าวแล้วตอนนี้ผมก็กลับมาแล้วนะครับเราก็เริ่มที่จะตีเข้านิดนึงนะครับทุกคนแต่ก็ยังช้าอยู่ดีนะครับตอนนี้ผมต้องใช้เมาส์ใช้มือคลิกช่วยนะแล้วผมก็คิดว่าเราก็คงจะติดอยู่ที่นี่อีกนานสักพักหนึ่งนะครับผมก็จะปล่อยให้เหล่าสัตว์เลี้ยงของผมเนี่ยนะครับผมจัดการไปแล้วเราก็จะ AFK กันเหมือนเดิมนะครับทุกคน <laughs> และเมื่อผมนั่งเล่นไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยนะครับทุกคนผมก็เริ่มเกิดคำถามขึ้นมาว่า Pet Simulator เนี่ยคนเขาเล่นเพราะอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็อยากรู้นะครับสำหรับน้องๆที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับช่วยตอบคำถามหน่อยนะครับว่าคุณเล่น Pet Simulator เพื่ออะไรแล้วก็เพราะอะไรนะครับชอบตรงไหนอย่างเช่นแบบว่าผมอยากมีสัตว์ตัวที่โหดที่สุดทุกตัวครับพี่อะไรประมาณนี้ผมก็เลยมาฟาร์มครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับช่วยกันคอมเมนต์เหตุผลให้ฟังหน่อยก็แล้วกันนะครับส่วนพี่ตอนนี้เนี่ยก็มีหน้าที่ก้มหน้าก้มตาในการฟาร์มเงินต่อไปนั่นเองนะครับทุกคนเพื่อที่จะผ่านไปด่านสุดท้ายให้ได้นั่นเองนะ rebirth แค่1ตัวพี่ก็น่าจะพอแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะเพราะว่ามันเนิ่นนานเหลือเกินนะครับกว่าจะสามารถผ่านไปได้แบบสายฟรีเนี่ยนะครับทุกคนมันลำบากมากเลยนะโอเคแล้วตอนนี้ตังเราก็พอเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็ผ่านด่านไปเลยละกันโว้โหโห area 25 อยู่ข้างหน้าเรานี่เองและก่อนที่เราจะไป rebirth กันนะครับทุกคนผมก็ได้กลับมาที่เมืองแรกนะครับทุกคนเพื่อมาสุ่มไข่แล้วก็เตรียมทีมให้โหดที่สุดนะครับทุกคนโดยการสุ่มตู้ที่34นะเพราะว่าพอเรามีตัวโหดแล้วเนี่ยเราจะสามารถกลับไปด่านเดิมได้ไวขึ้นนะครับเพราะว่าเราตีแรงนั่นเองนะครับคือถ้าเราไม่สุ่มตัวไว้เนี่ยแล้วเรา rebirth เงินเราหายนะครับทุกคนแล้วเราก็จะกลับมาเริ่มใหม่ได้ยากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ขอเตรียมทีมให้พร้อมสำหรับการ rebirth ครั้งนี้ก่อนโว้โหมาแล้วโคตรเยอะเลยครับอ้ายนี่ครับอุ้ยแล้วสุดท้ายครับทุกคนผมสามารถเปิดได้ตัวละคร 0.13% นะครับนั่นก็คือแมวสีทองนั่นเองนะครับเมื่อกี้โอ้โหปาฏิหาริย์จัดๆนะครับอย่างน้อยๆทีมผมเนี่ยก็จะแข็งแกร่งขึ้นนะครับเพราะว่ามีผู้นำที่ดีนั่นเองนะครับทุกคนโอ้โห แต่ว่ามันก็มาแค่ตัวเดียวแล้วมันก็ไม่ยอมมาอีกเลยครับทุกคนเราจะสุ่มได้อีกประมาณ 11 ครั้งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ครบหรือเปล่านะครับใน EP นี้โอ้โหสุดท้ายผมก็ใช้เงินเสร็จหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาดูผลประกอบการของเราก็ยังได้ไม่ครบนะครับทุกคนถึงแม้ว่าจะได้ไม่ครบก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ทีมเราก็เรียกได้ว่าเตรียมทีมที่แข็งแกร่งไว้แล้วนะครับสำหรับหลังการ rebirth นั่นเองนะครับทุกคนแล้วเมื่อเราพร้อมแล้วเนี่ยเราก็จะไปทำการ rebirth กันเลยครับทุกคนเดินทางกันไปเลยเริ่มทำการ rebirth ครั้งที่1ไปกันเลย rebirth โว้โหโหจุติใหม่ไอ้เจ้าส้วมฟิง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 ปิ้ว เรียบร้อยครับทุกคนและหลังจากการ rebirth ใหม่นั้นนะครับเราก็จะมีปุ่ม teleport นะครับแล้วก็อ่านไม่ทัน <laughs> ไม่เป็นไรนะฮะเน่เรียบร้อยสำหรับการ rebirth นะครับแล้วหลังจากนั้นผมก็มีปุ่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่พอเราเตรียมทีมที่แข็งแกร่งเสร็จนะครับนี่เลยทุกคนเราก็จะฟาร์มได้โคตรง่ายนะครับแล้วก็จะผ่านด่านได้แบบโคตรง่ายเลยนะครับเงินไม่หายไปนี่ว่าผมเข้าใจผิดครับทุกคนแต่เอาเป็นว่าใน EP แรก EP นี้นะครับผมก็คงต้องจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปกากไปเทพของ Bew PaKorn ในเพจ Simulator นะครับถ้าทุกคนชอบนะครับก็ช่วยคอมเมนต์ช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะครับแล้วก็อยากให้พี่เสริมตรงไหนนะครับก็คอมเมนต์มาได้นะครับเพราะว่าพี่มือใหม่มากนะครับสำหรับการทำคลิปกากไปเทพนะครับก็อาจจะผิดพลาดเยอะหน่อยนะครับต้องขออภัยจริงๆนะครับทุกคนคอมเมนต์มาเพื่อให้พี่ปรับปรุงตัวนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับแล้วก็แน่นอนครับใครอยากได้ตัวละคร Pet Simulator โหดๆนะครับมาซื้อได้ที่ร้าน Bew PaKorn นะครับลิงก์ด้านล่างคลิปนี้เด้อทุกคนสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจุ๊กกู้